ใครที่กำลังมองหาบ้านอย่าปล่อยให้หลังนี้หลุดมือ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวบรรยากาศบ้านสวนขนาด 52 ตารางวา มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และอีกหนึ่งที่จอดรถ เข้ามาในตัวบ้านก็จะเจอกับห้องรับแขกขนาดใหญ่ เพดานสูง โปร่งทำให้บรรยากาศในห้องโล่งสบายไม่อึดอัดเลยค่ะ มาดูที่ห้องนอนแรกกันนะคะ ห้องนี้จะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน จุดเด่นคือมีหน้าต่างบานใหญ่ รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ และที่สำคัญห้องนี้มีห้องน้ำในตัวสะดวกสุดๆไปเลยค่ะ พร้อมทั้งมีประตูที่เปิดออกไปเจอสวน พื้นที่สีเขียวที่คุณไม่ต้องออกไปหาที่ไหน เพราะมันอยู่แค่หลังบ้านคุณเอง ไปกันต่อที่ห้องนอนห้องที่ 2 นะคะ ห้องนี้เป็นอีกห้องที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะมากับขนาดที่ลงตัวอยู่สบาย จะให้พ่อแม่อยู่หรือไว้รับรองแขกก็สะดวก เพราะมีห้องน้ำในตัวและสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งชุด วัสดุที่ใช้ในห้องน้ำก็เลือกมาอย่างดี พื้นกันลื่น ผนังทำความสะอาดง่าย มีหน้าต่างระบายอากาศทุกห้อง ไม่อับแน่นอนค่ะ และห้องที่ 3 จะทำเป็นห้องนอน ห้องทำงาน ห้องของเล่นลูก หรือแม้แต่ห้องแต่งตัว ก็สามารถสร้างสรรค์ได้ตามใจคุณ และ Proud to present ห้องน้ำห้องนี้มากเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดา เขาจัดเต็มมาให้ทั้งดีไซน์และเทคโนโลยีโถสุขภัณฑ์แบบอัจฉริยะ มีระบบฉีดล้างอัตโนมัติ และโซนครัวก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง มีเคาน์เตอร์ครัว พร้อมเตาแก๊ส เครื่องดูดควัน และซิงค์ล้างจาน ทำอาหารได้ทุกวันไม่ต้องกลัวกลิ่นรบกวน เพราะมีเครื่องดูดควันติดตั้งเรียบร้อย แถมยังมีประตูกระจกบานใหญ่ที่เปิดออกไปเจอวิวสวนสีเขียวด้านหลัง บรรยากาศดีสุดๆ บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่มันคือพื้นที่แห่งความสุข ความสงบ และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ สนใจติดต่อ Summer House Agent แล้วคุณจะหลงรักบรรยากาศของบ้านหลังนี้ เหมือนที่เราหลงรัก